สวัสดีครับ ไดสตาร์ทดีแม็ก เอาไฟจี้ลองเบิ่ง มันแลบค่อยๆ ไฟแตกจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก แสดงว่าถ่านเบิดครับ เดี๋ยวจะรื้อเปลี่ยนถ่านให้เพิ่น รื้อเปลี่ยนถ่านให้ครับ อันนี้ของดีแม็กครับ
ฝาสองตัว ฝาสองตัว เบอร์ 10 สองตัว
ถ่านหมดครับ เห็นบ่ นี่คือถ่านหมด เปลี่ยนถ่านแล้วก็มาประกอบครับบาดนี้ อันนี้เป็นงานด่วนๆ จักหน่อย
ด่วนมาก เพราะว่าเพิ่งไปเก็บของส่งของหมู่บ้าน ก็เลยสิมาประกอบไดให้เพื่อน เพื่อนดาบ ไดสตาร์ทถ่านหมดดีแม็กครับ ลองล็อกให้ดูได้ แบบนี้ครับ ที่ผมปั๊บเรานี่ ลองล็อกแบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วมันเป็นอะไร เปลี่ยนช่วงเวลาหมายถึงให้เปลี่ยนจากคลิปยาวมาเป็นคลิปเรียวแน่ซื่อๆ ให้สร้างคลิปเรียวเยอะๆ สินะ อันนี้ใส่ไขควงแบนนะครับ งัดขึ้นมาได้ครับ แล้วก็มาเสียบตรงนี้ เราก็เลือกเบิ่งอันใดเป็นตาคือ เราก็เอาเลยพี่ มันบ่ได้ว่าหยังเด้อ มันแค่ว่าเปลี่ยนช่วงเฉยๆ ครับ ปุ๊บ ไขควงแบนเสียบกับสปริงเข้าไปแล้วงัดใส่กับซองถ่านนะครับ แล้วก็เอาถ่านเข้าไปครับ นี่ แล้วก็มาตรวจสอบหลังถ่านด้วยนะ เนี่ย มันกดหลังถ่านไว้ นี่ โอเค ทางนี้ก็กดแล้ว
ฝาปิด ฝาปิด เฮาเหวี่ยงให้มันถึงเด้อ เล็งดีๆ อย่าให้มันออกมาช็อตนะครับเด้อ เด้ เอาน็อตน้อยใส่ก่อน น็อตตัวสำคัญเด้นี่
ครับ เด้ ตัวสำคัญคือสองตัวนี้ครับ มันจะมีสองทาง สองตัวนี้หลวม ตรงกลางมีปัญหาครับ มีปัญหาคือมันสิสปาร์ค นี่ครับ ไง ปิดให้แน่น แล้วก็ไปครับ เนี่ย แน่นพอไหมครับ แน่นหลายเนาะครับ เนี่ย อย่าลืมน็อตสองตัวนี้ ต่อแผ่น น็อตสองตัวนี้ต้องต่อแผ่นครับ นี่ครับ ครับ นี่ เอาดันต่อตรงเอา แล้วก็น็อตขึ้นมา นี่ครับ อันนี้ไปทดสอบให้เบิ่งก่อน นี่ มาทดสอบฟังเสียงครับ
ทดสอบให้ฟังเสียงเด้อ เอามา เฮามาทดสอบเด้อ บัดนี้เอาคีบลงไปหนึ่งตัว ครับ อันนี้แตะให้หัวเฟืองโผล่นะครับ แตะตัวนี้ครับ เด้ เห็นบ่ มันโผล่ปักนั่นเห็นบ่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะ บาดนี้เอาไฟใส่หลักนี่ แล้วก็แตะพร้อม นี่ แล้วก็แตะพร้อม เด้ เด้ครับ เบิ่ง นี่ นี่ แจ๋วครับ แจ๋ว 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 เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนถ่านให้เพื่อนดาบผม ดีแม็ก ถ่านหมด บ๊ายบาย สวัสดีครับ